ภาพของตลาดหุ้นไทยที่ยังคงมีแรงเทขายลงมากดดันให้เซ็ตเด็กไทยนั้นปรับตัวลดลงมาหลุดแนวรับลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ภาพในช่วงบ่ายจะเป็นยังไง ถึงจังหวะที่จะทยอยเข้าไปสะสมหุ้นได้หรือยังต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ
ครับพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบพร้อมกันเลยนะฮะกับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบล.เอเชียพลัสอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายนี้ยังพอจะมีปัจจัยอะไรที่กดดันให้เซ็ตน่าจะลงไปมากกว่านี้ไหมคะ
ก็คิดว่าคงน่าจะปรับตัวลดลงได้ต่อเนื่องอีกนะครับเพราะว่าทางฝั่ง
ค่ะ
ตลาดหุ้นอื่นๆในเอเชียเนี่ยเขาก็ยังคง ดิ่งเละเทะกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างส่วนของฟิลิปปินส์ก็เมื่อกี้ก็ใส่เข้าไปประมาณ -4% ได้ส่วนทางฝั่งของญี่ปุ่นเองก็ -4 เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
หุ้นไทยตอนบ่ายเนี่ยคงมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบสักประมาณ 1,541 จุดได้แต่ว่าผมคิดว่าคงลงทดสอบแป๊บเดียวก็น่าจะมีการเด้งกลับนะครับก็จะมีการกลับไปเกิน 1,550 จุดได้อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
จังหวะเด้งกลับนี่คือภายในวันนี้ป่ะฮะหรือว่าเป็นวันอื่น
คิดว่า อาจจะมีการฟื้นตัวได้ขึ้นลงมาก่อนทดสอบประมาณสัก
อืม
1,541 42 แล้วก็อาจจะมีการ ดีกลับขึ้นไปทดสอบสักประมาณ 1,550 นะครับ
ค่ะแล้วถ้าหากว่าดีดขึ้นไปทดสอบ 1,550 แล้วไม่ผ่านวันนี้ล่ะคะ
คือการผ่านหรือไม่ผ่านในวันนี้เนี่ยมันคงไม่ได้มีนัยยะสำคัญนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะมีการฟื้นตัวต่อเนื่องก็ได้นะครับแต่พอยก็คือว่าผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นเด้งวันนี้หรือจะเด้งวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็คงมีโอกาสปรับตัวลดลงมาอีกนะครับเพราะว่า
อืม
สถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่ามันเกิดคลื่นใต้น้ำเกิดขึ้นละนะครับก็คือความผันผวนในตลาดพันธบัตรเนี่ยมันรุนแรงมากนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10
ครับ อืม
ปีของสหรัฐเนี่ยมันยังพุ่งไม่หยุดเลยแล้วก็ของญี่ปุ่นเองเนี่ยแม้ว่าจะมีการปรับลงมาประมาณสัก3วันทีเดียวแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอัตราผลตอบแทน10 ปีของเขาก็จะกลับไปตีนิวไฮได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นความผันผวนของตลาดพันธบัตรเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความกังวลได้โดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนการกู้ยืมนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ส่งผลต่อเนื่องมายังตลาดหุ้น ในระยะถัดไปได้ซึ่งเราก็ได้เห็นอยู่แล้วว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาขายหุ้นค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะขายหุ้นเอเชียขายมันเกือบทุกตลาดเลยแต่ว่าจะขายหุ้นไทยมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้เองต่างชาติเขามีการปรับพอร์ตตาม MSCI ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับก็คือต่างชาติมีการปรับพอร์ตตาม MSCI นะครับก็คือเราสังเกตได้จากเมื่อวันศุกร์เนี่ยมูลค่าการซื้อขายในตลาดอยู่ดีก็พุ่งขึ้นมาเป็น 7.5 หมื่นล้านนะครับ
ครับ
ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ย มูลค่าการซื้อขายของเขาเนี่ยปรากฏว่าจะเดิมอาจจะเทรดกันแค่ 15,000 นะครับก็กลายเป็นว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยเทรดกันประมาณ 2.5 หมื่นนะครับก็แปลว่ามีการขายบางตัวแล้วก็สลับมาซื้อบางตัวโดยเฉพาะหุ้นที่มีประเด็นเช่น
อืม
True นะครับคือใน NVDR เนี่ยเขาซื้อใน True นะครับ
ค่ะ
ซื้อใน ซื้อมิ้นซื้อโฮมโปรซึ่งมิ้นกับโฮมโปรเนี่ยมาเข้า MSCI ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นบอกได้ว่า มูลค่าการซื้อขายที่ผุดขึ้นมาเมื่อวันศุกร์เนี่ย กว่า 7.5 หมื่นล้านเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยปริมาณการซื้อขายกลับลดลงเนี่ยมันกำลังสะท้อนว่าเม็ดเงินส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลงในยังหุ้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยนัยยะมันก็เลยไม่ค่อยมีความสำคัญมากนัก
แสดงว่า ค่ะ
ครับ
ครับ
อาจจะมีหุ้นใหญ่ที่โดนขายออกมาอีกไหมคะ
ผมเชื่อว่าหุ้นทุกๆตัวเนี่ยในตลาดจะโดนขายส่วนไอ้หุ้นที่มันมีการสลับไปเล่นเนี่ยมันเป็นแค่เฉพาะเหตุบางตัวโดยเฉพาะอย่างเช่นบินกับโฮมโปรเนี่ยคือเป็นการเพียงแค่ปรับ สัดส่วนการลงทุนของต่างชาติเนี่ยตามดัชนี MSCI เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเพียงแค่เขาเรียกว่า one shot ก็คือเกิดเป็นแค่เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยหุ้นตัวอื่นเนี่ยก็ผมคิดว่ายังอยู่ในกระแสที่โดนขายอยู่ โดยเฉพาะหุ้นไทยเนี่ยมันโดนต่างชาติขายมากที่สุดในเอเชียนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังลง สู้ประเทศอื่นๆไม่ได้หลายๆประเทศเช่นสู้ญี่ปุ่นไม่ได้สู้ฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้ที่ลงมากกว่าแต่ฟิลิปปินส์กับญี่ปุ่นเนี่ยโดนฝรั่งขายค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเรานั่นกำลังสะท้อนว่าจริงๆแล้วเราควรต้องลงนะแต่ที่ยังยื้ออยู่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นนิสัยของเม่าไทยอยู่แล้วนะ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
อืม
ครับลงมาปุ๊บรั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 บนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีปริมาณการซื้อเนี่ยคอยยั้งไว้อยู่ซึ่งผมเชื่อว่าปริมาณการซื้อตรงนี้มันจะทานได้ไม่นานแล้วก็อาจจะไล่หุ้นได้ขึ้นไปไม่ไกลก็ถูกต่างชาติขายลงมาทิ้งให้อยู่ดีนะครับก็เป็นความเสี่ยงในอนาคตนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ ที่คุณประกิตบอกว่า อาจจะมีการไล่ซื้อขึ้นไปแล้วก็อาจจะส่งผลทำให้ดัชนีขึ้นไป
ครับ
ผ่าน 1,550 จุดได้แต่มีโอกาสใช่ไหมฮะที่ในระยะนี้อาจจะร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่ง
คือวันนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะไปยืนเหนือ 1,550 ได้
ครับ
ส่วนในระยะสั้นเนี่ยก็เผลอๆอาจจะกลับไปที่บริเวณ 1,600 ได้อีกครั้งนะครับแต่ผมก็เชื่อว่ากลับไป
อืม
1,600 ก็เพื่อจะลงต่ออันนี้ในกรณีนี้ผมมองโลกแง่ดีนะ
ครับ
ค่ะ
มันอาจจะไหลลงไปต่อเนื่องถึงเป้าหมายผมเลยก็ได้ที่ 1,450 นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเผอิญว่าเราลงมาประมาณ7วันแล้วเนี่ย
อืม
เยอะเหมือนกัน
ประมาณ 5-6% เนี่ยมันอาจจะต้องมีจังหวะการเด้งบ้างซึ่งเด้งเนี่ยก็มีโอกาสกลับขึ้นไปเฉียด
ค่ะ
1,600 อะครับ
ครับ
ค่ะแล้วประเมินภาพในเดือนมิถุนายนในเดือนนี้ดูสัญญาณเป็นยังไงคะไม่ว่าจะมีการเปิดกองทุน
นะครับ
trigger ใหม่ๆของทางด้านของบริษัทจัดการการลงทุนใหม่หรือว่าแม้แต่ Windows Dressing เองพอจะพยุงให้ตลาดหุ้นไทยนั้นมีโอกาสที่จะพลิกได้ไหมคะ
อันเรื่องถ้า window dressing ก็คงเป็นเรื่องปลายเดือนมิถุนายนผมว่าตอนนั้นหุ้นไทยคงมีโอกาส
ค่ะ
turn กลับบ้างนะครับเพราะว่าอาจจะมีการเก็งกำไรในเรื่องของงบของ
อ่า
quarter 2ด้วยนะครับตอนนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวดันหุ้นไทยขึ้นมาได้
ครับ
แต่ว่าในส่วนของการออก trigger fund เนี่ยผมมองว่ามันเป็นกระแสมากกว่าว่ากองที่ผ่านๆมาประสบความสำเร็จก็จะมีกองใหม่เข้ามา เปิดนะครับเพราะว่าเห็นความสำเร็จจากกองก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นกระแสอยู่แล้วว่าก็ต้องรีบเปิดกองในจำนวนที่มากขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้มีนัยยะนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าตลาดโดนถล่มจริงๆกองที่เปิดขึ้นมาใหม่ก็อาจจะมีผลขาดทุนมันก็จะกลายเป็นการลดกระแสการเปิดกองใหม่อยู่ดี
ค่ะ
นะกองใหม่ๆก็จะไม่กล้าที่จะเปิดออกมานะครับ
เพราะฉะนั้นจังหวะของการตั้งทยอยสะสมหุ้นนี่น่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาไหนแล้วหุ้นเด่นเป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างแรกเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็คงมีของติดอยู่ในมือค่อนข้างเยอะนะครับแปลว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ละเราก็คงต้องรอจังหวะการ
ครับ
rebound ที่มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก็คิดว่าถ้ามันมีโอกาสเกิดขึ้นมาดัชนีกลับไปสัก 1,600 อีกครั้งเนี่ยผมว่าถอยได้ก็ถอยไปปล่อยจากนั้นบ้างก็ดีนะครับ
อืม
แต่อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยก็แนะนำลูกค้าไปค่อนข้างนานละว่าให้ล้างพอร์ตนะครับก็เคลียร์ไปให้หมดนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เราก็เคลียร์เพื่ออะไรก็เพื่อรอวันที่มันอาจจะลงมาที่บริเวณ 1,450 อาจจะมีการพิจารณาเข้าซื้อสะสมอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้
ครับ
ถ้าเคลียร์พอร์ตแล้วก็อยู่เฉยๆดูสถานการณ์ไปเรื่อยแต่ถ้ามีของอยู่ก็รอเด้งมาแล้วก็ขายนะครับ
อืม
ค่ะก็คือตอนนี้ก็ wait and see ไปก่อน
ครับ
นะคะแล้วคือจุดสังเกตที่เราจะต้องจับตาเลยว่าโอกาสที่เซ็ตจะหลุดแนวรับแล้วลงไปที่ 1,450 เนี่ยคือแนวรับถัดไปนี่ที่สำคัญอยู่ตรงจุดไหนคะ
คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมันมีตัว confirm อย่างหนึ่งก็คือที่บริเวณ 1,544 นะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันมาลงต่ำแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมันมีการประเมินโดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า
อืม
Zigzag นะครับโดยใช้ค่า
ครับ
sensitivity เนี่ยประมาณ 6%
อืม
ซึ่งไอ้ 6% นี้เนี่ยวันนี้เนี่ยมันก็ชี้ชัดแล้วว่ามันลงมาเรียบร้อยละ
ครับ
มันก็เลยทำให้ เกิดเครื่องหมายบางอย่างที่ระบุได้ว่า 1,649 จุดรอบนี้เนี่ยเป็นยอดละ
อืมอืม
แปลว่าในระยะสั้น 2 เดือนนับจากนี้เนี่ยโอกาสที่ตลาดจะกลับขึ้นไปที่ 1,649 จุดเนี่ยค่อนข้างยาก นะครับก็แปลว่าที่บริเวณ
ครับ
1,544 เป็นตัวยืนยันว่านี่คือการลงที่แท้จริงนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
นับจากนี้ก็คงยังลงได้อีกในระยะกลางนั่นหมายความที่บริเวณ 1,450 ซึ่งเป็นโลเดิมของเมื่อเดือนเมษายนเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นแนวรับแรก แต่ถ้าแนวรับนี้เอาไม่อยู่ก็คงต้องไปประเมินแนวรับต่ำๆลงไปอีกซึ่งผมก็ยังไม่กล้าที่จะ
อืมอืม
ค่ะ
ไปประเมินนักนะครับแต่ตอนนี้คงวางไปแค่
ครับ ครับ
1,450
ครับคุณประกิตครับขอสั้นๆนะฮะหุ้นเด่นวันนี้พอจะมีแนะนำบ้างไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะ
จริงๆแล้วหุ้นเด่นวันนี้ก็คือการนั่งนิ่งๆนะครับแต่ถ้าอยากจะสะสมจริงๆเนี่ยผมมองว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเราอาจจะสะสมพวกหุ้น
ค่ะ
High Upside นะครับ High EPS Growth แล้วก็มีโอกาส
ครับ
turn กลับในงบไตรมาส 2 อย่างเช่นหุ้นกลุ่มสื่อสารกับหุ้นกลุ่มอาหาร
ครับ
SVI Delta หุ้นอาหารก็ CPF นะครับลองลงมาถ้าตลาดมีการปรับฐานเยอะๆเนี่ยก็ให้เก็บหุ้นรากหญ้าไปเลยนะครับซิงเกิลทานี
อืม
SSK GL EON พวกนี้เก็บไปเลยแล้วก็
ทยอยนะคะยังไม่ใช่จังหวะในการซื้อตอนนี้
ใช่ครับอันนี้คือ ไม่ใช่วันนี้นะครับหมาย
ค่ะ
ครับ
ถึงว่าถ้า index ปรับลงมาเนี่ยผม
อืม
ค่ะ
จะเก็บหุ้นรากหญ้าเป็นชุดแรกเลยแล้วก็ให้เก็บหุ้นอสังหานะครับอย่างเช่นพฤกษาหุ้นสิริ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มสื่อสารให้ลองงบไตรมาส2ออกผมก็จะเก็บ DTAC แล้วก็
ครับ
Advance
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับอะไรครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
กลยุทธ์ในวันนี้ Wait and see นะคะ ส่วนหุ้นที่คุณประกิตให้นั้นยังไม่ใช่จังหวะของการเข้าไปซื้อ เพราะว่าสัญญาณการปรับฐานของเซ็ตยังมีอยู่นะคะ ส่วนแนวโน้มของราคาทองคำหลังจากที่หลุดระดับ 1,400 เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมานะคะ
อือฮึ
เราต้องไปดูกันค่ะว่าแนวโน้มของทองจะลงไปถึงระดับ 1,300 ไหม เพราะว่าช่วงนี้ sideway เหลือเกิน เดี๋ยวต้องไปพูดคุยกันกับคุณทิพานะคะ
ครับ ตอนนี้คุณทิพานววัฒนทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ประธานเจ้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion International อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ราคาทองดูเหมือนว่ากรอบที่ระดับ 1,400 เหรียญจะเป็นจุดที่ยังคงยืนไม่ได้นะคะ สัญญาณในรอบสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะเรามองว่าโอกาสการย่อตัวยังมีอยู่ เพราะว่าดูจากสัปดาห์ที่แล้วเองเนี่ยค่ะขึ้นไปทดสอบประมาณแนว 1,420 แต่ยังไม่สามารถยืนผ่านแนวนั้นได้นะคะก็ถือว่าเป็นการทดสอบรอบที่2แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้นสัปดาห์นี้เองก็ลงมาเหมือนกันก็ตอนนี้มาอยู่ที่ระดับประมาณ 1,390 เหรียญนะคะ
อือฮึ
โดยรวมเนี่ยเรามองว่าโอกาสในการขยับตัวลงยังมีค่อนข้างมากโดยที่แนวรับสำคัญในสัปดาห์นี้อยู่ที่ 1,350 เหรียญ
ครับ
ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,420 เหรียญก็คือจุดสูงสุดเดิมที่ทำไว้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทก็จะอยู่ในกรอบระหว่าง
ค่ะ
19,500 จนถึง 20,500 แต่ปัจจัยที่ต้องดูก็คือในเรื่องของค่าเงินบาทจะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะวันละ10จนถึง20สตางค์ได้วันนี้ก็มาอยู่ที่ระดับประมาณ30บาท40สตางค์นะคะก็คือโอกาสยังมีที่จะอ่อนค่าลงไปอีกถึงแม้ว่าถ้าราคาทองต่างประเทศจะปรับตัวลดลงแต่ถ้าสัดส่วนของค่าเงินบาทยังขยับอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องก็เป็นไปได้ว่าจะทำให้ราคาในประเทศเองมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ครับ ครับสัปดาห์นี้นี่มีข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับทองคำไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เองนะคะก็คือในวันพุธจะมีการรายงานสภาวะเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะคะหรือว่าที่เรียกกันว่าเบจบุ๊กนะคะก็คืออาจจะต้องรอดูว่า ภาพสรุปออกมาจะเป็นยังไงถ้าภาพสรุปของฝั่งสหรัฐออกมาดีเนี่ยค่ะก็ยังกดดันทำให้ตัวราคาทองคำปรับตัวลดลงได้แล้วก็วันพฤหัสกับวันศุกร์ก็จะเป็นตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐค่ะส่วนฝั่งยุโรปเองก็จะมีการประชุมนะคะก็คือในฝั่ง ECB เองก็จะมีการประชุมเกี่ยวกับเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปก็จะต้องตามด้วยเหมือนกันแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเรายังให้ข่าวของทางฝั่งสหรัฐมากกว่าแล้วก็ล่าสุดนะคะWorld Gold Council เองก็มีการรายงานตัวเลขของการนำเข้าทองคำจะเห็นได้จากไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่ะจีน
ครับ
ถือว่ามีปริมาณการนำเข้าเพิ่มมากขึ้นเกือบประมาณ300ตันได้นะคะแต่ทำให้คาดว่าปีนี้ปริมาณการนำเข้าของจีนเองน่าจะมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณสัก760ตันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสัญญาณของ hedge fund เริ่มที่จะมาเปิดสถานะลองสะสมในทองคำในตลาดโลก แล้วก็เราต้องเฝ้าจับตาการประชุมของเฟดในช่วงกลางเดือนนี้ด้วย ทาง YLG มีการประเมินมุมมองนี้ QE แล้วก็ราคาทองยังไงบ้างคะ
ค่ะคือเรามองว่าตอนนี้กระแสข่าวที่ตัว QE อาจจะมีการลดค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่สามารถกดดันทำให้ตัวราคาทองปรับตัวลดลงซึ่งถ้ามีการปรับตัวเลขจริงๆเนี่ยค่ะตัวราคาทองคำเองน่าจะหลุดที่แนว 1,350 เหรียญนะคะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้มีการปรับลดตัวเลขแล้วก็
ครับ
มีการปรับอีกทีใน 2-3 เดือนข้างหน้าโดยรวมราคาทองคำยังจะถือว่ายังอยู่ใน sideway ค่ะ
ค่ะ คือตอนนี้มองว่า sideway down ใช่ไหมคะสำหรับทอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอกาสที่จะลงไปทดสอบที่ 1,300 ต้นๆ มีไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องผ่านที่แนว 1,350 ก่อนนะคะ ซึ่งถ้าหลุดแนวรับนี้แล้วเนี่ยแนวต่อไปจะอยู่ที่ 1,320 และ 1,280 ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับและครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้ 1,300 ไปปลาย จับตา 1,350 แนวรับแรก 1,320 แนวรับ 2 ถ้าหากว่าหลุด 1,280 แล้วถ้าหากว่าหลุดจริงๆ เนี่ย สัญญาณการลงไปจะค่อยๆ ลงไปถึงระดับ 1,150 จุด ซึ่งสัญญาณของทองคำในรอบสัปดาห์นี้ยังคงเป็น sideway down อยู่ ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ
ใช่แต่ก็ให้แนวต้านไว้เหมือนกันนะครับ 1,420 เหรียญนะครับซึ่งเป็นแนวต้านเดิมนะครับที่ทำไว้สูงสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดู SME กันค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ